แม่ยังหาจังหวะเข้าไม่เหมาะครับอ่ะเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วโยนโยนก็เจอเสียบเอ้าลูดลูดเลยครับ สวัสดีครับแฟนแฟน YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้สดสดร้อนๆครับคือเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองครับโอมจำรานนักชกระดับตำนานของเขมรไฟนี้โค้ชจอยมาเจอกับนักชกไทยระดับภูธรจากบุรีรัมย์นั่นก็คือวันชนะศิษย์จ่าเจมส์ ติดตามรับชมกันครับตอนไหว้ครูเนี่ยโอมจำรานแสดงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับกรรมการผู้ห้ามแบบนี้ภาษามวยเราเรียกว่าล้อมกินครับเจอแบบนี้แล้ววันชนะจะรอดกับไทยได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้ครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองครับเรียกว่าสดๆร้อนๆให้แฟนๆได้รับชมกันเลยนะครับนักชกไทยของเราครับวันชนะศิษย์จ่าเจมส์ครับเจอกับโอมจำรานนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านจอมเก๋า คู่นี้ครับชกในพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ นี่ครับแม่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 ไม่ไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเออริงเกอร์เห็นไม่ค่อยชัดนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูนะเออถ้าเกมยาวนี้ได้ดูแน่ได้ดูอีกรอบ น้ำเงินครับนักชกไทยของเราครับวันชนะศิษย์จ่าเจมส์ครับ แต่หน้าแก่ๆนะครับอายุยี่สิบสี่ปีหน้าแก่ไปนิดนึงครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ วันนี้เจอกับโอมจำรานจากกัมพูชานะครับ โอมจำรานนี่ใครเป็นแฟนช่องเรานี่น่าจะได้ดูหลายไฟนะชกมานานแล้วนะนี่โคตรเก่าเลยระดับตำนานของเขมรน่ะเออ โอ้ชกตั้งแต่รุ่นรุ่นอะไรคนกรุงเทพอ่ะวอวิวัฒนานนท์เนี่ยโอ้ คนกรุงเทพกันเลิกไปทำอะไรแล้วก็ไม่รู้นะโอมยังชกอยู่อ่ะคิดดูแล้วกันเอออายุยี่สิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรแล้วก็ตัดตรงนี้มาแต่ไหนแต่ไรเลยนะ เคยหยุดชกไปช่วงแล้วหยุดชกแล้วแขวนนวมแล้วอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเป็นเด็กสมบูรณ์คือเขมรเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายครับแหมต้องชกต้องกลับมาชกให้เด็กมันดูครับไฟนี้ก็เหมือนกันครับกลับมาชกให้เด็กเขมรมันดูเออ สมัยสมัยรุ่นพี่เนี่ยมันสุดมาแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทุบเสียมให้ดู นี่วะฮะเดินเดินเข้าหาก่อนโอ้โหจังหวะนี้ครับโดนแข้งของวันชนะไปก่อนครับ ต่อยกันในเวทีหกเหลี่ยมนะครับแม่เขมรนี่ แกก็พยายามจะ create เวทีมวยครับให้มันมีความพิสดารให้มันมีความแปลกครับไม่ก็ไม่รู้ว่าสี่เหลี่ยมกับหกเหลี่ยมนี่มัน นอกจากลักษณะทางกายภาพมันจะแตกต่างกันแล้วนี่ ต่อเกมการชกนี่มันจะมันจะช่วยอะไรเออมันจะทำให้มวยมันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจ นี่ครับวันชนะนี่อายุอ่อนกว่าทางด้านของ นักชกเขมรพอสมควรครับก็ก็ทำความเคารพก่อนครับ เป็นฝ่ายเดินก็หาครับโอมจำรานมาคู่กันเลยคู่ ต้องทุบเสียมต้องทุบเสียมให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องกัมพูชาดูเออ สู้เพื่อท่านฮุนเซนเออเดินเดินนะครับเดินคู่กันเลยครับขยับขยับ นักชกไทยก็ตั้งรับครับรอโยนรอดักสวนด้วยเข่ากับแข้งครับ เดินเดินเกาะติดเลยนะเออไม่ธรรมดานะแกเก๋าอ่ะแกเก๋าอ่ะอมจำรานนี่เก๋าอ่ะโอ้นี่นี่ฟ้องกรรมการเลยเห็นป่ะ เออมาจบโดนกระจับเออ เดี๋ยวศูนย์พันเออ เป็นในไทยนี่ถีบกระจับได้แต่กระจับได้นะครับถ้าเป็นลักษณะจังหวะที่เตะไปแล้วมันไม่ได้ตั้งใจเนาะอืม แต่ถ้าแทงเข่านี่ผิดกติกาไม่ว่ากรณีใดทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าจงใจเตะกรรมการก็อาจจะเตือนนิดๆหน่อยๆว่าเออมันมันทำให้เกมไม่สนุกนะเอออุ้ยจังหวะนี้ครับโยนเข่าครับหนึ่งทีครับ ขณะที่จำรานครับแหม รอรอเก่งหมัดเลยนะรอเก่งหมัดรอเสิร์ฟนะสาดแข้งขวาครับเตะเหมือนเตะแล้วดีดออกมาครับ มาถอยแบบโอ้โหนี่เขมรล้อเลยนะเขมรทรงนี้เขมรล้อเลยนะเออเสียมมวยลันน่ะมวยลันเออ จังหวะนี้กรรมการแยกครับ ไล่ไปเวทีมีหกเหลี่ยมไล่ไปโอ้โหนี่ครับเดินเดินจี้นะแต่ก็แกเดินดุเหมือนกันนะเดินจี้นะ แย่ก่อนแย่ก่อนแย่ก่อนทิ้ง แย่ก่อนทิ้งแล้วทรงผมก็นี่ขัดใจนี่จริงๆเลยขัดใจไม่ยายจริงๆนี่ครับโอ้ยจักกากาทิ้งหมัดขวาครับโอ้โหกาเอาให้หัวขาดเลยอ่ะตัดมายกที่สามเลยครับ คู่นี้นี่ต่อยยาวๆนะห้ายกนะ เริ่มเป็นฝ่ายขยับนะครับนักชกไทยขยับบ้างขยับจะเดินจะเดิน แม่เหมือนวันชนะนี่ไม่ค่อยได้มาต่อยเขมรเท่าไหร่นะครับการจะต้องเน้นดูเชิงนะครับนี่ครับเริ่มเริ่มเดินแล้วครับ ขวาไปซ้ายคืนครับนี่ครับขยับโอ้โหไต่สองชั้นนี่ นี่บอกเลยครับว่าโอมจำลานี่แกแกเก๋าอะโอ้เป็นเป็นร้อยไฟแล้วโอ้กระดูกเนี่ยอู้จังหวะครับโอ้ยฟันศอก ของจับรัดเอวทีเด็ดถ้าไม่ตายเน็บไปเรื่อยกรรมการบอกโอ้ข้างเชือกข้างเชือกนะบองข้างเชือกนะบอง โอ้นี่ตอนไหว้ครูอยู่ไปแอบจุ๊บกรรมการเลยนะโอ้โหโอมจำลานนี่โอ้โหไม่ไม่ธรรมดานะไม่รู้ว่าเป็นเป็นน้องชายกรรมการหรือเปล่าแต่ดูจากหน้านี่ไม่รู้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องแหละนะเออเก๋าพอกันกรรมการแยกครับกรรมการแยก อ่ะลุยกันใหม่ ผมยังเดินครับโอมจำลานเดินโอ้โหนี่เดินเดินดุครับถีบครับสกัดการบุกของทางด้านโอมจำลานครับเตะเจาะยางครับโอ้เน้นเน้นเน้นครับเน้นเน้นอีกทีครับนี่เน้นอีกทีครับ ขยับขยับนี่นักชกไทยจะหาจังหวะสวนครับถีบครับถีบแล้วหาจังหวะสวนอยู่ เจาะยางขึ้นบนไม่ยังไม่มีจังหวะสวนเหมาะเหมาะครับทำได้แค่ป้องกันตัวอยู่ครับตอนนี้วันชนะ นี่ครับจะเน้นเจาะยางครับแมน เสียมเสียมลันมากใช่ไหมลันมากให้ต้องหักขาเกี่ยวของบนครับของบนเกี่ยวโหนโหนมาจะตีกับแหมแต่งตัวนานครับกรรมการเลยแยกครับ เอาลุยกันใหม่ลุยกันใหม่ยังเดินครับโอ้นี่นี่โอมนี่เดินดุจริงๆนะถึงเนื้อถึงตัวอ้าวแหมเหลี่ยมนี้ครับไม่เจ็บแต่เขินไม่เจ็บแต่มันเขินโอ้โห โอมนี่ชี้ซัวเดินครับเรียกว่าโดนเสียเหลี่ยมล้มไปเลยครับโดนแข้งซ้ายหนึ่งทีครับเตะเจาะยางโหนขึ้นบนครับโหนของของแล้วตีตีโอ้โหจะตีสักแม่บองมึงจะรีบแยกทำไมนี่กูกำลังเข้าเบรกโอ้โห เดินต่อไปครับทางด้านของโอมจำรานครับเดินคู่เลยนะ นี่กล่าวว่าไฟนี้นี่ต้องต้องชนะชนะเสร็จนี่ฉลองเลย เออฉลองไปกับพี่น้องชาวเขมรเลย ขยับเดินเข้าหาครับนี่ครับสับสับเจาะยางไป เน้นไปเน้นไปให้ทางด้านของนักชกไทยนี่เคลื่อนไหวขยับตัวไม่ไม่ถนัดนะนะเออ โอ้โหนี่ครับแหมยิ้มยิ้มอ่อนยิ้มยิ้มเลยยิ้มแหมหนีจังเลยนะเสียมนะหนีจังเลยนะวันชนะนะเออ นักชกไทยก็เน้นจังหวะสองครับรอโต้รอสวนครับเสียบเข่าไปหนึ่งที ลัดล็อกโดนทางด้านนักชกกัมพูชาแหมกรรมการแยกครับ โอ้ อยู่ในนี่กรรมการมักจะแยกครับมวยเขมร ขยับถีบครับ ถีบแล้วเดินครับยังเดินอยู่อย่างต่อเนื่องครับสับขาอีกทีครับโอ้โหดูดูจังหวะนี้ครับของลัดในนี่ครับเหน็บไปเรื่อยๆเหน็บไปเรื่อยๆครับแม่โดนบ่อยๆนี่หมดได้นะวันชนะหมดได้นะอ่ะยกที่สี่เออยกที่สี่แล้ว เออดูว่ามันจะจบยังไงครับยกสามยกที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นความขยันความเดินนะ ก็ต้องให้ อมจำรานนะได้ลูกขยันได้ลูกเดินครับทีบนักชกไทยทีบก่อนแม่เริ่มเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วให้ให้ให้เหม็นเดินเยอะไปลัดใต้ปีกลัดใต้ปีกแล้วแล้วแม่จันเหน็บแม่ไม่ทันได้เหน็บครับกรรมการ ห้ามซะก่อนแยกซะก่อนครับขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยขยับขยับจังหวะนี้ แม่ยังหาจังหวะเข้าไม่เหมาะครับอ่ะเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วโยนโยนก็เชือกเสียบอ้าวลูดลูดเลยครับ โอมจำรานลูดคารวะฮ่องเต้อ้อยคารวะฮ่องเต้แล้วตอนนี้อ้อยอ้อยใครเสกหนังควายจีเข้าท้องกู ใครเสกหนังควายจีเข้าท้องกูไม่ต้องนับแล้วกูไม่รอดแล้วโอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โห แม่เจอเจอหนังควายจีเสกเข้าท้องครับจบครับจบ โอ้ดูภาพช้าครับนี่ครับสาดแข้งมาเกี่ยวเกี่ยวเสร็จปุ๊บนี่วันชนะแกเข็นเข้าเชือกครับเข็นปุ๊บโยนเข่าขวาโอ้เสียบสวนไปครับ เรียบร้อยครับคารวะฮ่องเต้เลยครับ นี่ครับเกี่ยว จับได้แล้วเข็นเข็นแล้วก็โดดเสียบครับ โอ้โหปักเข้าให้ปักเข้าให้ โอ้โห มันแผงฤทธิ์เลยมันแผงฤทธิ์เลยมันออกฤทธิ์เลย ไอ้ทีครับเกี่ยวเกี่ยวเสร็จพยายามจะถีบจังหวะสองครับไม่ทันได้ถีบนี่ครับถีบแต่ไม่มีผลครับเสียบไปโอ้โหเรียบร้อยครับหนังควายจีเข้าท้องครับโอ้โหโดนเสกหนังควายจีเข้าท้องครับ เรียบร้อยครับแม่นักชกไทยของเราครับ โอ้โห วันชนะศิษย์จ่าเจมส์ครับเป็นฝ่ายเสียบเข่าขวาครับเอาชนะน็อกทางด้านของโอมจำลานตำนานของกัมพูชาไปในยกที่สี่เท่านั้นเองครับแม่ไฟนี้เรียกว่าเสียบทีเดียวนี่หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะครับ รับชมจบเรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับมวยคู่นี้ครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ